เวลาแห่งความสุขก็เข้ามาถึงแล้ว หลังเลิกงานหนุ่มสาวโรงงานนี่ก็ออกหาเลาะหากินตั่วล่ะบาดนี้ มื้อนี้ก็สิพานางไปกินเมนูเด็ดเด็ดเลยนั่นล่ะ เฮ็ดงานมาเมื่อยเบิดมื้อแล้ว เลิกงานก็หาแนวกินแซ่บแซ่บแหน่ มื้อนี้ก็พานางมาจัดปลาเผาเด็ดเด็ดเลยครับทุกคน ปลาเผาส้มตำเมนูเด็ดที่เคยกินนั่นล่ะ โดนแฮงแล้วเด้ที่บ่ได้มากินปลาเผากับส้มตำนี่ โอ้ เกือบเดือนได้ล่ะครับผม อยากแฮง มื้อนี้เลิกงานชวนนางมาเลยล่ะ ก่อนสิกินปลาเผากับส้มตำมันก็ต้องมีแนวแก้กันแหน่ล่ะ จักหน่อยน้ำมีฟอง <laughs> ได้น้ำมีฟองแล้วมาเลยครับบาดนี้กับข้าวแลงนี่พร้อมกินเรียบร้อยแล้ว ปลาเผาก็ฮ้อนๆเฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยทุกคน โอ้ย มาเด้อครับบาดนี้กินไปคราวหนึ่งฝนก็รินอยู่เด้ โอ้ย อย่าตกเด้อว่าให้กินอิ่มซะก่อนก็ฟ้าวพานางกินตั่วบาดนี้ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มถั่วตัด ผมนี่สิมักกินน้ำจิ้มถั่วตัดเด้อ มันออกหวานแล้วก็มันก็แซ่บเข้ากันพอดีกับปลาเผาเลย นางก็บ่รีรอแล้วนางก็จัดไปเลยคำใหญ่ๆห่อผักแซ่บๆว่าซั่น โอ้ น้ำจิ้มถั่วตัดนี่แซ่บอีหลีเด้อทุกคน อีกอย่างก็บ่ได้พานางมากินโดนนำหั้นล่ะ มันก็เลยแซ่บคักกว่าเก่าอีก ก็บอกฟ้าวนางฟ้าวกินฟ้าวกินเด้อ ย้านฝนมันตกกินไปนำก็ระแวงฝนไปนำเด้ มันก็รินปอกๆแปกๆเนาะ ก็ใจสู้อยู่เดะคือสิบ่ตกดอก <laughs> กินไปนำก็ปลานี่ก็เบิดไปแล้วเด้ เคิ่งโตกินไปเพียงแป๊บเดียวเอง ก็ถือว่าออกมาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนำนั่นล่ะครับผม มื้อนี้ซุมื้อพากันกินแต่อยู่ห้องเด้ หลายมื้อมานี้บ่ค่อยได้ออกไปกินนอกห้องเลย มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนะครับที่เฮ็ดงานเมื่อยแฮงเลยกับนางสองคนแบบนั่งคุยกันนี่เว้าเรื่องงานนี่เมื่อยกว่าเก่าอีกเด้ ก็เลยว่าเซาเว้าเรื่องงานมาหานั่งกินเล่นชิลๆคุยเรื่องให้มันผ่อนคลายสมองหั้นล่ะ กินไปกินมาสิ่งที่ผมย้านที่สุดก็เป็นอีหลีครับทุกคน ฝนตกบาดนี้ <laughs> ก็สิได้เซากินแล้วเด้ กินก็บ่ทันอิ่มปานใดซ้ำฝนตกลงมาก็ฟ้าวพานางเก็บของเก็บของสิพากลับห้องแล้ว ก็ไคอยู่ดอกครับห้องมันอยู่บ่ไกลขับรถคราวเดียวก็สิฮอดแล้วล่ะ ก็ได้ตากฝนกลับห้องอีกเด้ ไข้นี่สิขึ้นอีกล่ะ โอ้ย พึ่งไคแหน่จากการเป็นไข้ ฝนนี่ก็จั่งแม่นกวนคักกำลังกินแซ่บแซ่บ